ทำแล้วซอยกัน
กอดทอนงู
เยอะ
แม่มึงเหี่ยวแตกเลย
แตกกิหลีตะละนี่
มึงจะว่าความจริงไปรอด
เหี่ยวเหี่ยว
เหี่ยวจะได้คือมีตอนออกมานำเดี๋ยวนี้
อุ้ยขี่พ่อม
เอ้ยทุเรศเนาะเจ้านี่เฮ็ดหยังบางนึงอะน่ะ
ออกกำลังกาย
แม่นบ่ล่ะบ่มันคิดสิออกจากถ้ำนี่เด้
บอว่าหันพระโอรสเพิ่นว่าอุ้ยพระนางยักษ์มาเป็นตากีดีแท้
ปาดวางสั้นวะ
ว่าอีหลีติเว้ย
นำผากว่าสารมาเป็นพูน
เอ้ย ดำหากบ่หลอกลวงกันแล้วกันรุ่นนี้
ปัดช่องหน่อยเฉพาะโตครับเถอะ
โอ้ยมันไปยืนอยู่ไกลแท้ พี่ไปค่ะ
มาแล้ว
เอาไปกอดจังหวัดนะกอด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 
โอ้ย
เป็นแต่ย่านกระดอกกระเดียแต่เดี๋ยวนี้
ยังเป็นยังเหมือนก็คือมาก ยังมาอยู่ไกลหลายถอ
เนี่ย
หุ่นจักบอกว่าคนยานเดี๋ยวนี้
เอาสิมายานกันจังได้บ่ลืมกันจักเม็ดทีเดียวนี้
นั่นผีเสื้อสมุทร
ว่าจังได้
ปล่อยเรากลับขึ้นไปมือมนุษย์เถอะ ถอ จับเรามาอย่างดูเนี่ย
มาถามจังสันแล้วบัดนี้อีเมียจับเรามาหยังมาสันโอ้ยป่านนี้ยังบอกกูจับอยู่แต่ยังว่าจับมาเป็นผัวจับมาเป็นผัวไอ้จังว่า
สิมาเป็นผัวเป็นเมียได้จังไดผู้หนึงเป็นคนผู้หนึงเป็นยักษ์เป็นหยังคือมาหาเอาผัวยักษ์แถวบัวขาวนี่บ่มีติ
แม่จ๋า อยู่ทางนี้มียักษ์บ่ ฮะ มีบ่เกาะ
บ่เพิ่นมามีแต่แม่จาม
โอ้
ใหญ่ซื่อๆบ่แม่นยักษ์
ก็จำพ่อแม่นละแม่ข่อยบ่ได้ผัวนะบ่มียักษ์มาคือ อีไปขาอย่าบอกกันไปมักผู้นั้นผู้นี้หลายของ ก็ยังมามักจากของนั่นเด้
มักจังไหนไงหายไงขาด มันสินอนน้ำกันได้บ่ใจขาดตายซะบ่
ตีความนั่นตีความนี่เดี๋ยวก็ว่าผู้ให้เดี๋ยวก็ว่าไงว่าสั่น ผู้ให้เพิ่นก็มักของไงเบิดตัวแต่อยู่แต่ล่างเพีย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 นั่งอยู่พุ่นพุ่นเห็นบ่พุ่นอยู่ริมพุ่นอ่ะเพิ่นก็มักของไงเบิดตัว ท่านบ่เสียสิเศร้าเสียงให้เบิ่ง อะขอเสียงคนมักของไงนี่แหล้ว
มิตรซุ่มมักย่องละห้องให้อะ
เมื่อจ้างกับพ่อแม่เนาะอีแม่
ความรักของเจ้ามันมากมายปานใดดุจนางผีเสื้อ
โอ้มายางแต่ไก่แต่น้อ พี่ เอ้ย
ห่างห่าวอยู่
ได้รูปแล้วอีแม่
มันได้ท่าขี้มเหรอ
เสือว่าความรักนี่บ่มีขีดจำกัด รักบ่มีพรมแดนอียังสิมากัน เพื่อเพิ่นยิ้มไว้ อ่านกินเฮาเลยเนาะ
หรือ
ม่อมชาเนียนพระองค์แล้ว มันต่ำสูงอ่อนเท้า
แล้วเบิ่งอวยบันไทยมาใส่เฮาว่ามันดากรถ10 ล้อ
ตีให้ตีขา
มันน่ะเพิ่นย่ำหนึ่งแขว
พี่เอ๋ย พี่จ๋า
ได้เอาปัจจัยก่อน
เป็นตาได้บ่ก่อนโอ้ยน้ำอยู่ลงไปรถพักได้อยู่ดอก
ได้ น้ำกัน เท่านั่งตัวนี้
สัก ตี ทุจ้า
ขอบคุณครับเอาเพิ่นให้ผมผู้เดียว
โอ้ยอย่าเป็นดารา โอ้ มาเด้อขวัญเอ้ยกูอย่าเป็นบ่ได้
มึง เขาคือบ่ได้
จักน้อยก็ได้
บ่ต้องเอาดอกถ้าเอาเงินเศร้าภารกิจได้หลายกว่านี้
ฝันเอารวด
มึงตายเมื่อใด
พี่จ๋าหอดใส่แล้วก็ พี่จ๋า อันหนาวหนาวจังสิเนี่ย ซุนคิงเขาจะบาดแม่เจะของ สำนีก็มีแห้งอีแม่ว้ายล่ะเอ้ยมีหน่อยกินตามหน่อยเด้อลูกเด้อมีหน่อยกินตามหน่อยเด้อ มื้อนี้กูสิรอขาของปลาเอาไปมันนี่ พี่จ๋า พี่เพย
ครับผม
ว้า บางหนึ่งก็ส่งเหรียญโตอยู่บัดนี้คือจังหวะจังสิ
พี่เริ่มมีอารมณ์แล้ว
พี่ไพ่ค่ะ
ครับ
บรรยากาศแบบสีเป็นแต่เสียตัวเสียตัว ซอยเหลียน้ำท่วมจาก3 ประตูต่อ 0ได้บ่
โอ้ ยพี่ให้สี่เลย
พี่
ครับ
โอ้ย ลูกบอกว่าตอนนี้นะมันบ่เป็นตะยูตะกินแล้วเด้เดี๋ยวนี้
พี่ก็บ่เป็นแต่ยูคือกันบักน้อยๆนี่มันแข็งกระดือเลย
โอ้ โอ้พี่ โอ้ย
เป็นยักษ์กระดอยังบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังอยู่
พี่
อะไร
คือรุนแรงแท้
โอ้พี่มักซาดี
อันซาดิสกับว่าดอกมันเป็นขึ้นหยาแข็งแข็งแท้
กะหยาละเนาะพี่ฟังมู
อันเดียวก่อนอันฝังมุกมันเป็นจังสี่ติ
มันเป็นลึดๆๆๆจังสิล่ะ
โอ้ เอาออกจาก2 เม็ดก็ได้บ่
อย่าสอไหลทอง ข้างไว้พี่แน่พี่ใกล้จะเสร็จแล้ว
โอ้ อยากให้น้องปวดข้าง ปวดใดเลย โอ้ โอ้เย่โอ้ my god อ้า อ้า อ้าเกี้ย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  โอ้ บ่ไหวแล้วพี่ ส่วนลิ้นกันซะมา
สวนกับสวนมา
หมองมันแล้วจุ๊บจุ๊บ
พี่ก็ยังสวน
อีปอบมึงเอ้ย อีแก
เนี่ย
มึงออกมาแต่ตอนไหนฮะ
ก็ออกมาแต่ฝังมุกคุณเลย
กูก็ว่าอยู่มันก็จังเป็นจังสี่วะ มึงเรียนออกมาเห็นอย่างเอา
มึงเสียอย่างเหงา
กูสิล่อขาของเขา
อุ้ย นี่สิมาเซิงมนุษย์มึงกับบ่เบิ่งจากของนี่
ไม่เป็นอย่างจังสีเซิงมาได้
บ่เบิ่งปากจากของนี่แล้วเบิ่งซีนหมาเน่าข้าเขียวอย่ามาสีนะ แปลงฟันออกก่อนละ
อีแก
ไม่หนัง
อีห้านี่เด็กโซกระปุกนะมึงนี่เนาะ
โซกระปุกอย่าง
มึงเอาหยังออกมาเนี่ย
แปลงสีฟันเนี่ย
เอาแปลงสีฟันจังไหนคือจังเป็นจังสี่ เมียนเบิ่งไปเบิ่งมามีหอดในบักพริกเปียกแอะ
มันไม่ได้บอกพี่แบบไม่ค่อยหอยหลวงกูคนละนี่
หนีหนีอย่าเอามาเล่นตัวทีตัวแดนพะนะเอ้ยอีแจ๊ค อีห่านี่เศร้าไปออกไป
ใส่น้ำกันได้ทู่อินวัน
ไปเข้าไป
มึงเสียอย่าง
มึงมาสอดูกระดอกกระเดียผมกูยังคองกันอยู่
มึงจะไปเซิ่งมนุษย์จังไหน
เป็นยังจังสีเสริงบ่ได้ก่อน
มนุษย์คนนี้มันหำน้อย อากาศหนาวๆจะจีหำหดจะดักแด้นี่เด้
อีนี่ติแจ๊ค
อีหลีมึงบ่เบิ่งเจ้าของแน่
ถึงมาดูถูกเด้อ
มนุษย์หำ ฮะ
ดูถูกเด้อ
กูได้ยินมาเลี้ยวซ้ายน้ำเด้
มันเสื่องมาได้
มันเป็นหยัง
มนุษย์หำน้อย
ว้าน้อยกระช่างเขากูมีวิธีกันแล้วกันละ
มีวิธีหยังแล้วมึงหนีมึงบอกว่ามันสั่ง
อีห่านี่เบ้าหล่อนให้เนาะ
เอามึง
ก็ยังว่ากูมีวิธีอยู่ข้ามันหน่อยกูก็สิเนียงให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่อังลางขึ้นเป็นบอกมึงว่า มันจะกูก็เชิกได้แน่นอน
อีหลีบอก
เออ
เพื่อกูน้ำเด้อ
ไปเข้าไป
สองดอกแล้ว
เออไปรอด พี่ไพ่ค่ะ อย่าไปสนใจมันเถอะพี่ไพ่ หมักกันรถเนาะ
มักบ่ได้ด บ่ได้อยู่ในสเปคแม่เนาะ
บ่อยู่ในสเปคผัดไทยจ้ะสเปคพี่ไพ่เป็นแบบไหนไหมคะ
มักคนขายาวๆดากใหญ่ๆหน้ามนๆปองๆตาหน่วยใหญ่ๆนั่นแหม
โอ้โห คือผู้ใดก่อน
คือแอนอรดี
มักแบบนั้นกับบ่บอกมันสิไปยากอีหยัง พี่ไพ่หาพี่ไพ่ก็ลองหลับตาลงแล้วก็จินตนาการไปเลยว่าถ้าหากพี่ไพ่เมินตาขึ้นมาแล้วน้องหมดคนนี้ที่สวยสดงดงามแบบนั้น
แม่นบ่ล่ะบ่แม่นหลอกให้เขาหลับตาเราสิหาวิธีจับเรากินบ่
ว้ายก็เป็นแบบนั้นแน่นอนเพคะ พี่ไพ่หลับตาไว้นะเพคะ
หลับแล้ว
หลับไปนะอย่าปากมือเด้อ
หลับแล้ว
หลับไปหลับไป
ผีเสื้อ ปล่อยเราไปสา เราจะกลับขึ้นเมืองมนุษย์ นางผีเสื้อ
พี่ไพ่ค่ะ พี่ไพ่ ลืมตาขึ้นดูดูเพคะเด็ดพี่
ตกตะลึงจนตาค้าง ในระหว่างความสับสน พี่เป็นคนเธอเป็นยักษ์สิมากันบ่มีใด
ผมฉันยังบ่สวยดีเพคะ
งามปานได้บ้านซ่อนนอนนำได้คือเก่าปล่อยพี่ไปเสียเถิดเจ้าอย่ามาไกลพี่ละแว งามปานได้กะยักษ์คือเก่าละ
ความหักแห้งห้ามบ่ได้น้องสิขาดใจตาย ความบักหลายบ่ยอมถอยบ่ปล่อยวางให้มังเอา ตกลงเอาพนังสอนเป็นเมียสิได้ บ่ คนเอียงสร้างมาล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 า
เป็นไงบ่แม่ พูดนะ
ผู้ชายอะไรล้อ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 แสบแสบอันนั้นสำแขนหรือเปล่า อันนั้นสำขาหรือเปล่า ไม่บายบ้างแม่
แปลงกายมาหรือไม่ใส่นิสัยเก่าอยู่
ขันบ่ได้อยู่สอนก็ลองถอนคิดเบิ่งเอา
ตั้งสติกันคอยเว้า ย่านนางเบื่อแล้วมันมาอ้างแนวว่าเธอเป็นนางยักษ์บัดเบื่อมาสิกินอาย
บ่เบื่อแน่นอนเพคะ
ลอยตายใจแล้วสิหักหลัง ทำลายพี่
น้องนี่หักอีหลีขอสัญญาบ่เปลี่ยนบินทวินรวมห่วมพนัง ขอสาบานก็ได้อ้างโอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้าน้องผิดสัญญา ให้เท้าตายไว้สิ้น ให้ฟ้า ทำลายสิขอตายย้อนมือพี่ หักอีหลี
เอ้า
หักกว่าดินกว่าฟ้า
โอ้ยแต่เมียก็บ่เคยเฮ็ดใส่เด้อทานนี่ สั่นขนใส่เฮาพร้อม
สัญญาแล้วบ่เปลี่ยนคำ น้อพี่เอ๋ย
หมายก็ว่าเป็นตายร้ายดีจังไหนนางผีเสื้อสมุทรจะต้องให้เราเนี่ยย่อมเป็นผัวของเธอให้ได้แม่นบ่
เพคะ
แปลงกายมาแล้วก็พ่อจับพ่อบายพ่อบึงพ่อแง่งอยู่ เราตกลงย่อมเป็นผัวของเธอก็ได้ แต่นางผีเสื้อจะต้องให้คำมั่นสัญญาว่าถ้าเกิดว่ามือใดมือหนึ่งผิดใจกันหรือบ่พ่ออกบ่พ่อใจขึ้นมานี่ห้ามจับเล่ากินเป็นอันขาด
ตกลงเพคะเด็ดพี่หม่อมฉันเนี่ยจะบ่กินบ่ขาพระองค์โดยเด็ดขาดแต่ทางมือหนึ่งมือใดหม่อมฉันหิว จนอดบ่รนทนบ่ได้หม่อมฉันก็จะกินอีวึงแทนดอกเพคะ
อ้าวคือว่าหมาหมาสั่นบาด
เป็นหยังล่ะ
ย่านมึงกะกัดกูว่าเข่าเด้อ กะจับบักยกกะจับกูว่าเข่าเด้อ
อีเผาน้ำยาบ
ไปสมุนทั้งหลายในเมื่อพวกเราลงเรือลำเดียวกันมาแล้วเราตกลงเอาเมียอยู่ในเมืองยักษ์เนี่ยเป็นผัวของนางผีเสื้อสมุทรพวกเจ้าจะต้องหาเมียในเมืองยักษ์คือกันคันหาว่าได้หาเมียเมืองบัวขาวนี่ก็ได้สนใจว่าล่ะ แต่ผู้เงินหลายๆนี่นาเวทีเนี่ยเวิร์ก
เพคะ
อยากได้บ่ผัว
ก็อยากลองเบิ่งอยู่ล่ะบ่เคย
กันบ่มีผัวมีเมียมันสิอยู่บ่ได้
เออ
นั่นพวกผีนำทั้งหลายเป็นพวกเจ้าทั้งหมดเลย เอาบ่ล่ะ
เอ้
ยกให้เจ้าผู้เดียวเลยเบิ่ง
ลงไปเหนียวมาหากูเด้อ จะฟังน้ำเด้อ อาบน้ำไปบักเนี่ย
บ่ทันได้อาบแต่มื้อก่อนครับ
ก็ย้อนมาเป็นกูเหม็นปลาแดกเลย